แม่น้อยมันจ่ายแล้วจ้าเด้อ
แม่น้อยของยาย <laughs> มันจา
ค่ะ
เออ ห้อยไว้ตั้งแต่บ่ายสาม
ขอบพระคุณหลายๆจ้า
เออให้ทาลูกชายกับลูกสาว <laughs> ครับขอบพระคุณอย่างสูงนะครับรักนะจุ๊บจุ๊บ ครับ มือจะไหนมาอุ่นเถอะเอินบาดยางกะงาม ขอบคุณครับ
อ้าว ยกแรกแหกหมานพี่น้องเป็นหลักการธรรมดา เป็นการบ่ายโอ้ย่อคู่เพื่อระลึกถึงซึ่งคุณครูบาอาจารย์ไว้สกอนเนาะค่ะพี่น้อง แม่งกะหลายหลายอาปากกว้างก็บ่ได้แม่ แต่มันเข่าทั้งไต ย่านมันเข่าทั้งไตแล้วเนาะ โอ้ละเนาะ แล้วหานี้สาธุสาผู้ขาโคบูชาคุณพระรัตนตรัย พร้อมด้วยสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ทรงสิ่งสถิตอยู่พื้นแผ่นโลกา สุนันตุโพนโตสักโกเยเทวาขอถ้วยเทพยดามาปกปักรักษา ละคุณสิบหกเป็นป่าคุณสิบห้าแผ่นดินคุณพระอินทร์พระภูมิยุมานานาที คุณพระแม่ธรณีพระจตุทั้งสี่พระตถาลาถา พระวิรุฬหาพระวิรูปคาพระกุเวลุลาดโขอำนาจเดชา คุณบิดามารดาคุณครูบาราตีให้มากลุ่มเหลี่ยมงำ ผู้ข้าทำบุญเวทีอย่าได้มีแนวค่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์ในโลกาให้มากลุ่มหุ่มหอมในคืน นี้ โอ ละนอ นวลนวล เอ่ย สาธุสาจังว่าสาธุเธอกะขอย่อเมื่อน้อมจอมไตอันประเสริฐคุณพระพุทธเลิศนำให้มาคุมเยี่ยมงำพาทัพจะประสังขังพรมพาใหม่มานำมาอยู่ปองสมองขาลำไว้ผู้กับพระคุณสิ่งศักดิ์สิทธิ์คุณทั้งหลายผู้มีฤทธิ์ให้ซอยมาปกป้องน้ำสมองของข้าปัญญาดีทวนทีพระจัตุโลกาบาลทั้งสี่ธรณีนาดนามนางน้อยเมฆลาคุณละพระอินทร์แม่น อยู่ฟาร์มอยู่ฟ้าให้สดสองมองน้ำเมียนสีลำเนวใดสีลำเนวใดมอลาไว้ปานมาเทวดาพระพุทธพรหมพระอิศวรเสียนซ้ำเสียนซ้ำน้ำรักษาไปปองของกลุ่มกุสุยามแค่ให้ตุกขมาขามยามบาโกนคุณครูบาอาจารย์สอนให้สูงพ้นนำอยู่นามาสู่มาคำยามลำอย่าได้ห่างอย่าได้ห่างหาหนทางซอยสีให้ดีได้รังใจพอนั้นเดือคอยคุณออได้ ออได้โสดสอมองน้ำเมียนสีลำเนวใดสีลำเนวใดให้มนปั่นบักตุ่มกินหาลักอิงหาลักอ่างให้มองเห็นหนทางหนทางอย่าขาข้างบนสีบา บนสีบาอย่าขาข้างบนสีบาให้ลำดังขึ้นหน้าพอปันป่าหลวงบุญให้หูขาเมนเกียรติคนลำเลียนเลียนไหลคู่ราติสีวิไลผู้สั่งสอนความหลัวนามาสู่มาคำมองน้ำถูกเมื่อถูกเมื่อมนก็ใส่ลำเรือระเบิดปืนพามางางากายาทงพอนั้นเดือขอให้ดีถือตองขอนั่นเดือขอให้ดีถือตองลำของปะลมไม่สมองนางโคมาบาไปใส่เก่งใส่แกงลำแสดงถึงหานปฏิพานอย่าได้ยนถึงบุตรก่อนกะให้ของทำนองนั้นเลื่อนไหลให้ผู้ขาแม่นคิดได้ทุกอย่างเรียนมาอย่าให้ข้าบทก่อนอย่าให้ข้าบทก่อนให้มนไหลปานน้ำปานน้ำยามเขาถามเขาสอยอคดีสีส่องให้มองเห็นของนอกจะมีของขาดคายท่านเดือให้คู่ละอเกกา เกกาออกท่าเพลงลีดให้นำทางความคิดกันไหลไปของเม่นเขาล่องมุนกาคาทาสีกใส่ชานั้นเดือชานั้นเดืออย่าให้เธอห้องถือได้มาไก่ส่วนคิงขอท่านเดือขอให้คุณออมวิ่ง ออมวิ่งละไปไปหนีไก่ศัตรูมาทางใดให้แลนไปทางนั้นขอเชิญขันคู่โอมาโยกมาย่อสมองให้ไหลหลังไหลลังคุณนาอมจังงังให้คุณหนอมาไข่ใจลุมลุมลงพุนละศักดิ์สิทธิ์อยู่ละตัวทรงโขงขอบจักรวาลท่านใดยินคำขานเรียกบ้านขานอื่นเชิญนั่นเด็กก็เชิญในมาของคุม ของคุมโปคุมหุ่มห่อเชิญมายกมาย้อยผู้ขาเก่งกับปัญญาลุนลืนคน หมอลำที่ระบาดเราไปลำสู่ขึ้นเราคือจังตึงขึ้นตึงขึ้นละแม่ แต่ว่าก็รูปรอคือเก่าจะว่าบรรดาล่าหนัง โอ้ยว่ามันบักโจเวินฟะ แม่นน้ำคือแม่นอย่างนี้มือแม่นอย่างไตแล้วมันคือเปียกแล้วบัดนี้โอ้เปียกเปียกดอกไม้เนาะ รูปรอหลายมือนี่หมอลำธีระวัฒน์ว่าเป็นดาราหนังจีนโดนๆพ่อกัน บักร้อยร้อยเซิง
คืออีหลีติใหญ่
เออคืออีหลีมาเจอกันกับสาวหมอลำว่าเป็นดาราหนังจีนคือกัน อีหมีทอเขียงอ่ะแล้ว
คอยว่าคืออีนั่นคักก็ว่าอีเหม็งจงกุยแม่
เหม็นจงกุย เอาเกี่ยวหมอลำผู้ใส่จักบาทสกวันเดอร์แมเดอร์ซ้ำซ่ามันบ่ทันหอน แม่นว่าทอนายกันฟังนางเกี่ยวสีลำเกี่ยวนมเหนียวฟังนางเกี่ยวสีลำเกี่ยวนมเหนียวเบตาเลดผาเกี่ยวหมอลำยืยเฮยเสียงเจ้าเหลียงลางผู้เจ้าเหลียงลางเจ้าผู้ลังโอคิงบางลูกการ์ตูนคือสีตรง คือสีตรงงานเทนโหใจเอ้ยคิวสีความลงโกไปส่งเจ้าแม่นนายเจ้าลาบลายผู้เจ้าลาบลายเจ้าผู้สูงบางใหญ่ก็เจ้าผู้ไทยเหือสวงเหือสวงเบิ่งเด้อใจเอ้ยบุญอีนางบอกว่าบอกมีอะไรเหตุผัวเจ้าตัวเที่ยวองค์ลงพุ่งปรากฏตดออกคือสีหอมซ้ำน้ำมันจันคูผู้เจ้าลูกลูหูละกอกยาญาเฮกันไปเด่นนอจากสีเขาอยู่ไกลไปนอนรวมหัวหมอนพันขี่ลายเห็นคือน้องเจ้าสีบ่ยากโซนเจ้าผู้ตอนท้องเด็กเจ้าผู้แสงตาหวานบาดวงคือเต็มเสียงนั้นละเสียงกระแหมเสียงเบาเสียงล่ำเจ้ากะมวนเจ้ากะมวนหน้ากะนวลเอาปอกแปงแปงใดแห่งคือคนดำดำเม่นคือหรือคือจังสาวนางไส้บ่เอามาเทียมอย่างเขาไก่สันบ่พีเขาไก่สันบ่พีเห็นว่าดำขีดหลีคือนางอย่าเป้านายโอ้นอพี่อย่าเป้าหมายหลีกเวียนเวียนสิตรงมือหาลุนบุญน้องน้อยอย่าขอความสมพานบุญน้องน้อยอย่าขอความสมพานหรือบ่ส่งสารนางผู้เหนียวก่อนบนเกี่ยวหรือนั่นละหรือบ่เลี้ยวเลอสมาสั่งนางเปิดนายโอ้นอพี่แนวพี่นันเสียนายน้องเป็ดเสียไปป่าบ่สมหน้าทานคุณบุญน้องน้อยสมพานนางตำจังได้ดำขี้ลีดำขี้ลีคือผีปันหลุดเมื่อไก่กันตั้งหมื่นเตือแต่อยากความความหักโอ้นอพี่ความสมัครใจมีอยากเกี่ยวกอดอวนตาลคิดเบิ่งเด้อคิดเบิ่งเด้อตั้งแต่นี้ท่านเลืองคุณถึงก้าวก่อนเอาสนีเข้าสอนไปนอนข้างเห็ดมีแนวตาเสือสัตว์ป่านางมีแนวตาเสือสัตว์ป่านางนี่คนถึงเอาไปเทียมห่มนอนคุณพี่คิดเบิ่งตีคิดเบิ่งตีแต่หมูมายังเลี้ยงเพียงจันนางก็ยังโค้งขืนไม่ห่อผ้าไตผ้าเกี่ยวก็ยังสร้างไม่แทนอยู่คนละเขตแค่นจีนแขกทุ่มไปก็ยังเอาคนไทยมาห่วมเพียงยังโซน ต้นคือหล่อนเป็นอาศัยลูกไผ่ขันชายเป็นอย่างสีโบคิดอยากได้ไปนอนรวมหัวหมอนมันนั่นละมันสีเย็นและหอนมันนั่นละมันสีเย็นและหอนกะลองเบิ่งเป็นอย่างใจล่างเตือบุญนางมีได้ห่วมสีผ้ากวงอีกอย่างหนึ่งอีกอย่างหนึ่งหรือยานคนเขาทวงดินหาสันบ่พีว่าอายคนผู้ดีมาเอาเมียขี้ลาจากอายบ้านเพิ่นยันเป็นจางสันบอกคุณพี่หมอยลามโอ้
หมอลำ
ลุยลุย เป็นจังสีบอกคุณพี่หมอลำเตียกาดำก็ยังได้ลงเทียมหงผู้ลงลอยบางกวางมันบ่กวางคือบางขั้นสายาฟิน ยาฟินแนวว่าผาอีโปบ่สมผาวาสดินโอ้ยโนพี่โอ้ยโนพี่แม่นสิดินเลวดินดินเลวดินดิน เลวดินดินดันนำซ้ายกะบ่มีหัวสาเบิ่งนางพอดี ใต้บ่ยินดีพร้อมน้ำนางนอมเหนียวซ้ายบ่เหลียวเบิ่งหน้าไปสั่งนองนายเน่งจังแม่นเกงแหนงนายสั่งนางจังแม่นเกงแหนงนายสั่งนางเจ้าผู้หางตาดำผู้จันได้สีสมเจ้าเจ้าผู้เล่าคิงสวยผู้เล่าคิงสวยผู้ตัดผมจวนตัดผมจวนมาเปิดไว้ทางงอนอีหาได้สิได้ซ้อนไปนอนรวมห่วมเตียงเจ้าเตียงลียังเตียงเลี้ยงผู้สาวตายเบิดเมืองน้ำเจ้าเป็นลาวเป็นลาวน้ำเจ้าเป็นลาวไปดีโนสิได้เห็นอาวน้ำของอายบ่าวพี่ชัยไปดีโนสิได้เห็นอันนั้นอาย นับมาแม่คือไปป้อนอยู่ไก่มาส่งแขก ไปดีโนสิได้เห็นอันนั้นอาย อันนั้นอายอันนั้นอายคือมัดไว้เสื้อแต่นี่ คือมัดสันแท้มือนี่
ท่านเข่าเบ้า
ไอ้เรโนสิได้เห็นอันนั้นอายอันนั้นอายต้นติ่งสิ่งกิโลบุญของตู่คันเห็นนี่กะสิบังพ้นฝนพ้นฝนไปดีโนสิได้นอนในมุงนำสายเทียมพังไปดีโนสิกำโคกะทางของอายบ่าวพี่ชัยไปดีโนสิได้บ่ายเลี้ยวคันบ่ายเลี้ยวคันคันยังโคกะผมไปดีโนสิได้ใส่ไปดอมกอมนอนคือเบาเอาก็เอาเอาก็เอาคันเป็นยังพี่คันพี่เอากับนางหรือเจ้ายานป่าป่าคันบ่เอาสำนีบ่เอาสำนีสิไปสีสำได้ บ๊อบบี้ มันห่อนเด้เมื่อนี่พอรับรองกินเด้เนี่ย
กินมื้อนี่มันคือเป็นจีวะ คือจังเอ่อคักเบิ้งดมเขาคักคือจังกินข้าวขัวนี่ไม่ยุ่น จังจังจังมันเดิมดมเบิ้งจังหนึ่งก็คือจังกินดอกขั้นเข่า ไหนดูอย่ามาดมมา
แนวแนวกินผู้เฒ่าแนวกินผู้ใหญ่เป็นแนวนี่ล่ะอะ ก่อนอื่นขอขอบพระคุณทางคณะเจ้าภาพศรัทธาของเฮาเนาะค่ะเนาะให้ความไว้วางใจหมอลำธีระวัฒน์เวฬุวันพร้อมกับลูกสาวลาหมอลำนันทนาแก้วเสด็จพี่น้องได้โคจรมาพบพอกันอ่ะเมื่อนี้เป็นงานหยังบุญหยังพี่น้องเข้าใจดีแล้วคือเฮ็ดบุญอุทิศส่วนกุศลในแด่ นายธีรศักดิ์ศรีพุทธ เอามาซื้อไก่กันคนเลยสีบาหลุย อ่ะเพราะฉะนั้นขอขอบพระคุณทางเจ้าภาพศรัทธาของเฮาแล้วกะ อันที่ลืมบ่ได้นะคะทางคณะแม่ครัว แม่ครัวนางอยู่ทางไหนเนาะขอเสียงคณะแม่ครัวแน่ อุ้ยเพิ่นเฮ็ดเพิ่นเฮ็ดแนวกินอยู่ทางบ้านพุ่นละเฮ็ดแนวกินแซ่บแซ่บมีหอดเนื้อแม่แม่ก้อยเนื้อแซ่บแซ่บเบิ่งหมอแค้นข่อยดูล่ะพุ่นน่ะ เบิ่งท้องเพิ่นดูว่าแม่นหมอลำธีระวัฒน์กินจนว่ากระดุมยะเอาโลด ขอบพระคุณทางคณะแม่ครัวหลายๆผู้หาเสบียงหาเขาผู้สนังต่างสู่แม่ครัวเพิ่นโลบลูหาเขาสู่กินที่ทุกที่น่าเลิศลดอาหารรับประทานสมใจอิ่มนำคำเหลวดีสู้ในออเดอร์ท่านเจ้าของงานตกแต่งเด้อลุงเอ่ยเป็นกุศลอย่างแห้งอย่างแห้งผู้ปัญหาเขาน้ำกินเหลวอิ่มนำแม่ครัวเอ้ยให้กุศลซอยคำตลอดสัวชีวิตสิ่งศักดิ์สิทธิ์ในสากลโลกาจงมาคอยคุมซุมผู้หาผ้าเขา ผ้าเขาแม่ครัวหาผ้าเขามากินทุกทานให้ดลบันดาลให้ถือหวยทุกทานมีเงินล้านสุคน สาธุงวดสิมาซื้อเอาเด้อพี่น้องเด้อ สองศูนย์แปด เป็นจังไดงวดบางหันมันในบ่พี่น้อง สามสามกับศูนย์สองผู้ขาได้อยู่ได้แม่ ถือเล็กน้อยอยู่ดีพ่อได้แก่อยู่พ่อได้ใส่หนีท่อกสอยู่แค้นมาสะก่อนบักหลา โอ้ยแม่งกันไล่ไหลแม่อ้าปากกว้างก็บ่ได้แม่งสิเขาคอ อาอาจารย์นักดนตรีเฮาเตรียมพร้อมโอ้ยคุณเสียงบ่ได้พอกันโดนรูปรอกว่าเก่า อ้วนท้วนสมบูรณ์กว่าเก่า <laughs> อ่ะยกแรกแหกมันเป็นหลักการธรรมดาพี่น้องบายอ้อย่อคู่ระลึกถึง ซึ่งคุณครูบาอาจารย์ผู้เพิ่นประสิทธิ์ประสาทวิชาความรู้ให้ ถ้าผู้ใดบ่ไหวถึงเพิ่นบ่ละลึกถึงเพิ่นแสดงว่าลูกศิษย์ผู้นั้นลืบชาติประมาทคุณเรียกแล้วว่าสิดังสิดีไปบ่ได้ ขอขอบพระคุณทางพี่น้องเบิดสุปูสุคนบ่ว่าสิเป็นบ้านวายลืม คุณแม่ให้พวงมาลัยมาขอบพระคุณหลายๆแม่วันทั้งนี้ก็คือกันคุณแม่ทั้งหลายมาเสียเมื่อนี้ได้แม่เด้ออายุแรกแหกมันล่องเครื่องล่องไม่ล่องดนตรีใส่กันเบิ่งสะกันอาอาจารย์นักดนตรีสีมาลึงตึงตั้งสะก้อนบัดนี้ ผู้ใดนั่งตบมือแปลว่าผู้นั้นย่านบัวดา ขอเสียงผู้มักมวนหน้าห้านแน่จ้า เกินเรียกว่ามันเจ็ดสีคอนเสิร์ต ขอบพระคุณคุณ taengmo จากออนซอนทีวีเด้ออ้ายเด้อ เมื่อนี้มาไทยทำออกรายการผู้ใดฟ้อนหน้าห้านผู้นั้นสิได้ออกโทรทัศน์เด้อ ปีนี้ออกโทรทัศน์กับหมอลำที่ละบัด ปีนาสิบห้ากันออกตู้เย็น เอาหันนี่ขลำก่อนเนี่ยปรับปรุงแบบไม่ลำก่อนเนี่ยปรับปรุงแบบไม่สิโบก็ได้โบก็ได้ลำเขาใส่โกงให้พี่น้องมวนซื่นน้ำกันความสัมพันธ์หากันเต็มที่จนที่พร้อมบรรเลงขึ้นใส่ขึ้นใส่ขึ้นใส่หมอแค่นย้อนไปว่าเอม ห่วย ฟาดหมอแค้นแม่ ของก็พ่อกันมือเรียกกูเฮ็ดดีตัวเอาปักละเตะเขา แต่ว่าเดาไปนาห้านเด้อจะมาเดาใส่เยี่ยเด้อลาเด้อ ค่าตัวเยี่ยสิหักเด้อค่าตัวนี่สามพัน หักค่าเดาดากพันหนึ่ง เพราะฉะนั้นเดาไปทั้งนา โอ้ก็ได้สิบ่โอ้ก็ได้ลำเขาใส่โกงให้พี่น้องมวนซื่นน้ำกันความสัมพันธ์หากันเต็มที่จนที่พร้อมบรรเลงขึ้นใส่ขึ้นใส่ ขึ้นใส่หมอแค่เราย้อนไปไปให้ถือใจผู้เจ้าพี่น้องพี่น้องนั่งฟอนปล่อยมาเต้นโลดลาเต้นโลดลาเต็มทีเลยหนูเต้นโลดลาเต็มทีเลยหนูเอาเบิดคู่เบิดบ่าเงือไหลไข่ย่อยทางหมอลำกะสิสอยน้ำหอมทางหมอลำกะสิสอยน้ำหอม น้ำหอมฟังเด้อสิได้ว่าสิได้ว่าสิได้ว่า ฟังสอยละพี่น้องฟังสอยฟังสอยละพี่น้องฟังใส่หัวกิ่งไข่ละเป็นใบพาวงะผู้สาวบักพาแมนอ่อนปวีนาลูกออกมาบ่ว่าเที่ยงหรือสิบมิดสิลีบ่แกงบ่ขาวบ่หูเรื่องข้าวขาวเขาบ่เบาบ่เขาเขามาลำต่อลำต่อโอเดโอโนให้เจ้าต่อญะเบิ่งพอญะเบิ่งพอของมีนอ ลำมาพ่อใส่เพลงลูกทุ่งลูกทุ่งวันนี้มวนแห้งเปิดเพลงแสดงเปิดเพลงแสดงนั่งตัวแข็งอยู่ทำไม ไปรีบออกไป ไปรีบออกไปเต้นกับใครหาเอาเองเต้นกับใครหาเอาเองตามจังบะเพลงตามจังบะเพลงให้ตรงเพลงตามทำนอง เต้นไปตามเสียง เต้นไปตามเสียงตามสำเนียงจังวักร้องใจคือขันห้องต้องจะโลงสุ่มดักใจต้องจะโลงสุ่มดักใจ ใจหัวใจมันสั่งรวมสมบังตามบงกลางใจยากมานาน โอ้ยอย่าซวก เลยสิโดดคาบข้อเพิ่น ใจยากมานานยากสมานสามัคคี เมื่อเจอคนดี เมื่อเจอคนดีอยากจูจีตามลำพัง เธอมาจากไหน เธอมาจากไหนล่อใจไหลถูกใจจัง หัวใจของชายว่างบ่ไหมฉันขอจองว่างบ่ไหมฉันขอจอง มองเห็นอายมองเห็นอายหัวใจน้องสันมองเห็นอายหัวใจน้องสันคิดอยากอายกับพ้องนั้นคิดอยากนั้นกับพ้องนี้คิดอยากนี้กับพ้องนั้นคิดอยากนั้นกับพ้องนี้คิดอยาก กับพ้องนั้นละไหมมันเพราะสอใจอยากถามใจอยากบอกอยากนั่งคุยน้ำขอบคุณค่ะ บาดหมอลำที่ละบัดมาคือสอสอแต่บัดเนี่ย หมอลำนั่นน่ะนะกะว่าแม่นนอสอยิ่งลักบัดเนี่ยได้พวกมาไล่หลายๆอขอบคุณค่ะโอ้ยมาคือผัวเก่าหมอลำนันทนาแต่นอนนี่เนาะ
พี่ไอ้พี่ไอ้มาให้น้องเมียน้ำแน่พี่ไอ้
มองเห็นอายมองเห็นอายหัวใจน้องสันละคิดอยากอายกะพ้องหันละคิดอยากนั่นละกะพ้องนี้คิดอยากนี้กะพ้องหันละไม่บอนบ่เศร้าใจอยากถามใจอยากบ่อยากนั่งคุยน้ำเบิ่งตาดำเพิ่นงามงอนห้ามหัวละผู้ใดนอปันปีดามานดานั่นละเป็นคนหลอมลอหลอมลอหลอมลองามเดเดนอ ยามบ่ลอก็สิหัวยมยามยุ่มยามกลุ่มยิ้มยังคือ
ประกาศประกาศรถทะเบียนผอพึ่งพอพานสองเจ็ดหนึ่งศูนย์ขอนแก่นเลื่อนรถด่วนได้เด้อ เออไปเดินนาให้เพิ่นแน่เพราะเดินนาก็ถอยหลัง เออภายในสิบนาทีเนี่ยพระว่าเรียนในเพิ่นนี่ให้ว่าสี่หลอดอะหัวพัดออกไป จบข่าวประกาศครับ พอพึ่งพอพานสองเจ็ดหนึ่งศูนย์ขอนแก่นนะครับเลื่อนรถด่วนนะครับ โอ้ เอาวันนี้
ขอเสียงผู้บ่ย่านผัวเนี่ย เป็นเบิดบ้านตีแม่ คือเป็นตะกุมวัด ไปบันนี้สาวหมอลำนันทนาแก้วเสด็จสิบห้าปีพาน้องไปเที่ยวจังหวัดหนองคายบ้านของผู้ขา มีแหล่งท่องเที่ยวหลายหม่องอาทิเช่นว่าอนุสาวรีย์ปราบฮ่อ หลวงพ่อพระไสยสะพานทองสองชาติมิตรภาพไทยลาว ไปเที่ยวน้ำกันเด้อพี่น้อง เมืองแม่แสนงามหนองคายชายแดนอีสาน แม่คงไหลผ่านประการเชื่อนาตาปี รุ่งเรืองแดนทำลำเลอทวีเปิดนี่เจอฉันดีอนุสาวรีย์ป่าพ่อโบราณ เมืองพระไสงามทุกคนศรัทธานับถือ ชื่อเสียงระบือเรื่องลือคู่เมืองมานาน หาดทรายชายโค้งเขายิ่งละลานผู้ชนีคู่บ้านนั่นคือพระธาตุบางพวน โอ้น้องคายหากใครได้เห็นสาวห้ามปรางเปล่าสวยเด่น เป็นที่ชี้ชวนน้ำตกโรยรินหินใหญ่มากเพลงงามล้วนมากเทศชั้นดีอบอวนรันจวนเจ้ายวนเลยไทย เจ้าเมืองน้องคายน่าใจไม่ตรีสนอง แม่คงไหลล่องแข่งเรือเชื่อมโยงลาวไทย พังไปพญานาคประหลาดวิไลหากนับจำว่าจะใจสะพานสายใหญ่เชื่อมใจไทยลาว โอ้น้องคายหากใครได้เห็นสาวงามร่างพราวเสยเด่น เป็นที่ชี้ชวนน้ำตกรอยรินหินใหญ่มากปีนงามล้วนมากเทศชั้นดีอบอวนรันจวนเย้ายวนเลยไทยเจ้าเมืองน้องคายน้ำใจไม่ตรีสนอง แม่คงไหลล่องแข่งเรือเชื่อมโยงลาวไทย บางไฟพญานาคประหลาดวิไลมากนัดจำว่าจับใจสะพานสายใหญ่เชื่อมใจไทยลาว เอาคือส้นดีแต่ละฮือมือนี่ อาเมียไหนบ๊อบบี้ ส้นจนพ่วงมาไล่ขาด ว่าซ้ำนั้นซ้ำนั้นสิดันเดิงเดินก่อนว่าซ้ำนั้นสิดันเดิงเดินก่อนอ่อนตอนเพียงหมดจะนี่มันตื่นมีเห็นห่างก็อาคารมาดูเปียงเปียงไปขอมาตามคนแล่นน้ำป้าทำเล่เล่ลำคืนล่างป้าทำเล่เล่ลำคืนล่างฟังใจนี้มาหนุ่ยอุดควรหาสู่อาสุยหนูนางนี่ให้ย้อยให้แขนโจมเมื่อประคองกาไม่ตูมตีนดินกายใหญ่จากคณะใหญ่จากคณะเข้าผู้สริกาสากุณาในดอกกระทรงเสียงบานจอยห้อยผิวใหม่ห้อยผิวใหม่เสียงใส่เบามวนสวนสวนสดสิผู้ลิงจังมวนสียังสำเนียงสาริกามันลองสำเนียงสาริกามันลองผู้ทอสอดสองแสงเย็นแก้วจะหาจะมาผู้พินแก้วจะหาจะมาผู้พินลักผู้ทองพูดเปลี่ยนจะไปใน mor lam mor lam นี่พอลำคนสวย mor lam นี่พอลำคนสวยผมเป็นมวยจะไปไหนแก้วตาไปด้วยจะได้ไหมจ๊ะ ไปด้วยจะได้ไหมจ้าเสียงผู้เสียงจาสาลิกากำพูในพงหนาวสาลิกาหงใสในพงหนาวสาลิกาหงใส อยากเอาไปเลี้ยงไว้ ให้มันเบาสู่ฟัง สีหน้านวล สีหน้านวลผู้ชายอ้วนพุงใหญ่แต่โค น้อย